สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ คุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผม ว่างนะครับ ก็เลยมีโอกาสนะครับ มา รีวิวเจ้าตัว Audio Interface ราคาไม่ถึง 2,000 นะครับ ตัวนี้ มีชื่อว่า XTUGA นะครับ XTUGA นะครับ ตัวนี้เนาะเดี๋ยวนะฮะ เป็นชื่อรุ่น E22 นะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็เป็น interface นะครับ ผมสั่งมา ใน Facebook เนี่ยแหละฮะ ผมไม่บอกว่าร้านไหนแล้วกันนะครับ อยู่ที่ราคาประมาณพัน รวมส่งก็ประมาณ 1,900 นะครับ 1,900 นิดๆนะฮะ ตัวนี้เนาะ ก็ made in China นะครับ ภายในกล่องเนี่ยไม่มีอะไรนะครับ ก็จะมีแค่คู่มือเล่มเดียว ไม่มี driver ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ ก็คือคลิปนี้ก็คือผมทำขึ้นมา ผมไม่ได้แบบ ว่า มีเจตนาว่าจะโจมตีสินค้าของเขานะ ก็คือผมมาเล่าการใช้งานหลังจากที่ผมใช้งานมาได้สักพักหนึ่ง กับเจ้าตัวเนี้ย ให้ฟังนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ตัดสินใจดูว่า คุ้มไหม กับการที่จะ เอาเงินแค่นี้ไปซื้อเนี่ย เจ้าตัวเนี้ยเห็นไหมนะครับ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ กับ Audio Interface ตัวนี้หรือว่า Sound Card ตัวนี้ผมเรียกว่า Sound Card แล้วกันนะครับ หรือว่าเรียกว่า Audio Interface แล้วกัน บางทีมันก็หลงๆลืมๆเนาะ ตัวเนี้ยเขาบอกว่าสเปคเขาบอกว่านะ ผมจะเอาแบบบางอย่างที่มันจำเป็นเนาะ ผมจะพูดถึงบางอย่างที่มันจำเป็น เพราะว่า ตัวผมเองเนี่ย ผมก็ทำเพลงอยู่นะครับ ก็คือไม่ได้ทำแบบจริงจังหรอก ก็คือ cover แต่ว่าในเรื่องของการ cover ผมก็อยากทำแบบ งาน ทำไฟล์เสียง อยากได้ไฟล์เสียงที่แบบมันจริงๆจังๆ ที่แบบมันดีๆหน่อย ก็คือตอนนี้ผมซื้อมาสำรอง เพราะว่าผมกำลังจะอัปเกรดอุปกรณ์ใหม่ ก็คือตัวก่อนหน้านั้นน่ะผมใช้เป็น Scarlett นะครับ Focusrite Scarlett นะครับตัว 2i2 นะครับ Gen 3 ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตัวนั้นเป็น interface ที่ ใช้ดีมากนะครับ ก็ข้อแตกต่าง ตัวนั้นกับตัวนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ก็คือมันจะคุ้มไหมถ้าเพื่อนๆนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ อยากจะเอาตังค์แค่นี้เอ้ย มันได้ของใหม่ซื้อเอาตัวนี้ดีกว่านะครับ ไม่ต้องเพิ่มตังค์อะไรมากนะครับ แต่ผมแนะนำไว้ก่อนเลยว่าเพิ่มตังค์ดีกว่านะครับ อย่างน้อยคุณไม่ได้มือหนึ่ง คุณก็ไปหาที่ตลาดมือสองก็ได้นะครับ ก็เลือกเอาดูสภาพที่มันโอเค ที่มันคิดว่า เรารับได้อะนะฮะ ผมว่าเนาะมันจะโอเคกว่า แล้วซื้อมามันจะได้ไม่ผิดหวังนะครับ ก็คือตัวนี้ผมซื้อมาลองนะครับ สเปคคร่าวๆนะครับ ผมลืมไปเลย เขาบอกว่าบันทึกเสียงได้ 24 บิตนะครับ 992 กิโลเฮิรตซ์นะครับ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับ เพราะว่าผมก็ ว่ามันจะไอตัวเนี้ยมันจะบันทึกได้ ขนาดนั้นจริงๆหรือเปล่านะครับ มันราคาแค่นี้เองนะฮะ เขาบอกว่างั้นเนาะ มันจะมี2 input นะฮะ2 input มีสามารถเสียบ เจ้าตัว ไมค์คอนเดนเซอร์ที่มันเป็น XLR ได้นะครับ แล้วก็สามารถเสียบแจ็คที่มันเป็น 6.3 ได้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดขนาดเนาะ ถ้าผิดถูกยังไงก็ขออภัยนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มสำหรับเพิ่ม gain นะครับ 2 ตัวเนี้ย แล้วก็จะมี นะครับปุ่ม phone แล้วก็มี main นะครับสำหรับคุม เดี๋ยวผมจะขึ้น insert ไว้ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น insert ไว้ให้ว่ามันมีปุ่มอะไรบ้างนะฮะ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมี port สำหรับเสียบ สาย USB นะฮะ USB เหมือน interface ทั่วไปนั่นแหละนะครับ หรือว่าจะ เสียบเป็นพวกอะแดปเตอร์เหมือน ที่ชาร์จโทรศัพท์ก็ได้นะครับ ปุ่ม Phantom Power อะไรอยู่ข้างหลังนะครับ ส่วนสวิตช์ 2-3 ปุ่มที่เรียงกันอยู่เนี่ย ผมจะไม่พูดถึงนะครับ เพราะว่าดูเหมือนมันจะใช้งานไม่ได้นะครับ ผมลองแล้วมันไม่มีผลอะไรเลยนะฮะ แล้วก็จะมี ช่องสำหรับช่อง Output สำหรับเสียบ มอนิเตอร์ลำโพงมอนิเตอร์นะครับ อันนี้ผมไม่เคยลองนะ เพราะว่าผมไม่มีลำโพงมอนิเตอร์ ผมใช้หูฟังนะฮะ ไอตัวด้านหลังเนี่ย ปุ่มพวกปุ่มด้านหลังเนี่ย ผมยังไม่ได้ลองนะฮะลำโพงมอนิเตอร์ผมก็ยังไม่ได้ลอง เท่าที่ใช้งานมานะครับ เสียบครั้งแรกนะครับ หา driver อยู่เป็นชั่วโมงนะครับ ปรากฏว่าผมเข้าไปใช้ไอตัว โปรแกรมทำเพลงนะครับ เข้าไปหาพยายามหาอยู่หลายรอบก็หาไม่เจอนะครับ แล้วก็อีกอย่างเจ้าตัวเนี้ยถ้าจะมาอัดร้องอัดกีตาร์ ไม่เหมาะครับ ไม่เหมาะ เพราะว่าเวลาที่อัดร้องนะเราใช้คอนเดนเซอร์ไมโครโฟนนะครับลืมบอกเสียงที่ได้ยินอยู่ในขณะนี้ ผมก็บันทึกจากเจ้าตัวเนี้ยนะฮะเจ้าตัว interface ตัวนี้แหละนะครับ ไม่รู้เสียงจะเป็นยังไงนะ เพราะว่าผมจะไม่ปรับแต่งใดๆทั้งสิ้น ผมจะเอาเสียงเนี้ย ไปให้เพื่อนๆได้ฟังกันเลยนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลองตัดสินใจดู แต่เท่าที่ผมใช้มานะ ประสบการณ์คนที่เคยใช้ interface มา 2-3 ตัวนะฮะ แล้วก็ใช้ไมค์มาประมาณ 4-5 ตัวนะครับ ก็ เข้าใจเลยว่าตัวเนี้ยเอามาทำงานอะไม่ได้ ทำงานแบบจริงจังส่งลูกค้าอะไรเงี้ยไม่ได้ครับ ไม่ผ่าน คือถ้าเกิดว่าจะเอามาทำแบบทำเพลง cover ขำๆอย่างเงี้ย ลง YouTube ลง Facebook ลง TikTok อะไรขำๆอย่างเงี้ย โอเค ไม่ห่วงเรื่องแบบ noise floor ไม่ห่วงเรื่องแบบเสียง ซ่าเสียงชีชีอะไรอย่างเงี้ย ได้ โอเคครับ มันก็โอเคคุ้มกับราคา แต่ถ้าเกิดจะทำงานจริงๆจังอ่ะ ไม่แนะนำครับ ไม่แนะนำอย่างยิ่ง เพราะข้อเสียมันค่อนข้างเยอะ ปุ่มบางปุ่มอ่ะ มันใช้งานไม่ได้ครับ ใช้งานไม่ได้ อย่างเช่นปัญหาที่ผมเจอ 1 noise ครับ เสียงฉี่ เสียงซ่า เวลาเราเพิ่ม gain ของไมโครโฟน เข้าไปในตัวเนี้ย เสียงพวกนี้จะมาแล้วก็คือมันจะไม่เงียบสนิทไปเลย ไม่ใช่แบบเสียงแบบเสียงระบูทเหมือนไอ้พวกไอ้ ทำพวกคอนเทนต์ ASMR อย่างนั้นไม่ใช่นะครับ มันเสียงแบบน้อย ก็คือน้อยแบบน้อยฟลอร์มันจะแตกต่างกันเลย ไม่รู้ผมเรียกผิดหรือเปล่านะ แต่ว่ามันก็อย่างว่าแหละครับ เวลาเอาไป process เวลาเราเอาไปแก้ไข เวลาเราเอา ไปปรับแต่ง จะทำเพลงอย่างเงี้ยอัดร้องเราจะเอาไป process เอาไปแต่งจะเอาไปนู่นนี่นั่นน่ะ มันทำลำบากนะครับ มันจะเสียเวลา นะครับจะได้มานั่งลบกัน นะก็ไม่ work นะครับ ตัวเนี้ยข้อเสีย อันดับแรกเลย แล้วก็ข้อเสียที่ 2 ก็คือปุ่ม gain ใช้งานไม่ได้ คือปิดสุดแล้ว แต่ว่าเสียงอะยังเข้าไปในคอมพิวเตอร์อยู่นะครับ ยังรั่วเข้าไปอยู่ ข้อที่ 3 setup ยากครับ เวลาจะเสียบเข้าไปบางทีก็อารมณ์ดีผีเข้าผีออก คิดจะมี driver ก็ คือแบบ จะมี driver มันก็มี ถ้าไม่มีมันก็ไม่มีก็ขึ้นinput error เฉยเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันไม่มี driver รองรับนะครับ ก็ made in China เนาะก็อย่างว่าพี่จีนก็ทำมา ราคาแค่นี้ก็ดูหนังฟังเพลงได้นะครับ แต่มาทำเพลงจริงจัง เอามาทำงานแบบ voice over จริงๆจังๆเนี่ยไม่ผ่านนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ XTUGA นะฮะ E22 นะครับ Audio Interface นะครับ Professional Audio Interface นะครับ ยังไงก็ ลองดูนะครับ ฟังเสียงที่ผมบันทึก แล้วก็ลองไปตัดสินใจดูนะครับว่าซื้อดีไหม นะครับสำหรับวันนี้ก็ มีแค่นี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับ ให้กับเพื่อนๆนะครับ ทุกๆคนนะครับ ได้ตัดสินใจซื้อเนาะ โอเค ภาพอาจจะไม่สวยนะครับ เพราะว่ามันรีบนะฮะ อยากถ่ายมีเวลาก็เลยถ่ายไปเลยนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ